ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ไม่กังวลนะคะกรณีที่ถูกยื่นถอดถอนโดยกล่าวย้ำบอกว่าไม่ต้องการใช้ช่วงเวลาการขับเคลื่อนภารกิจของประชาชนมาเล่นการเมืองค่ะ
ค่ะทั้งนี้นะคะก็สืบเนื่องจากสสพรรคก้าวไกลค่ะได้มีการแถลงเตรียมที่จะยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยคุณสมบัติของร้อยเอกธรรมนัสนะคะว่ามีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญทั้งกรณีการเป็นสสและดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีค่ะ นายชัยธวัฒน์ตุลาชนเลขาธิการพรรคก้าวไกลพร้อมตัวแทนสสพรรคก้าวไกลแถลงเตรียมยื่นหนังสือถึงประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมีสสร่วมลงชื่อแล้ว ห้าสิบสี่ คนเพื่อขอให้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งการถอดถอนร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าโดยอ้างว่ามีคุณสมบัติต้องห้ามเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกรณีการถือหุ้นในตลาดคลองเตยและกรณีเคยถูกพิพากษาให้จำคุกในประเทศออสเตรเลียพร้อมกับยืนยันนะคะถึงการทำหน้าที่ติดตามและตรวจสอบตามบทบาทของฝ่ายค้านไม่ใช่เป็นการกลั่นแกล้งทางการเมือง ขณะที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ให้สัมภาษณ์ขอบคุณสสของพรรคก้าวไกลค่ะที่ทำหน้าที่ตามกระบวนการอย่างถูกต้องและปฏิเสธความกังวลกรณีที่ถูกยื่นถอดถอนและมั่นใจว่าช่องทางของศาลรัฐธรรมนูญนั้นจะเป็นทางออกที่ดีค่ะเพื่อให้เรื่องนั้นยุติได้แต่ก็มีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่าการทำงานของสสบางส่วนนั้นใช้คำพูดโดยที่ไม่ได้คิดถึงความเหมาะสมอาจจะกลายเป็นเหตุละเมิดสิทธิบุคคลหรือหมิ่นประมาทได้และก็เชื่อมั่นว่าเรื่องที่ถูกกล่าวหาโจมตีนั้นจะไม่กระทบต่อการทำงานในฐานะรัฐมนตรีหรือสสค่ะ ส่วนความคืบหน้าในคณะกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนเมื่อวานนี้นะคะก็มีการตั้งคณะทำงานติดตามปมทุจริตเบี้ยเลี้ยงและข่มขู่กำลังพลกรมสรรพาวุธทหารโดยนายรังสิมันต์โรมโฆษกกรรมาธิการก็แถลงถึงประเด็นการพิจารณาของกรรมาธิการคือเรื่องที่ได้รับร้องเรียนจากสิบเอกณรงค์ชัยอินทรกวีกำลังพลของกรมสรรพาวุธทหารบกซึ่งผู้บัญชาการทหารบกก็มอบหมายให้เจ้ากรมสรรพาวุธทหารบกนั้นเข้าชี้แจงแล้วแต่ว่าการอธิบายนั้นไม่ชัดเจนค่ะจึงต้องมีการตั้งคณะทำงานติดตามต่อไปค่ะ